สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม มาชมพระเครื่องกันนะครับผมบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับรายงานตัวครับนะครับ ช่องทางติดต่อของบอยนะครับ ตามช่องทางนี้นะครับผมนะครับโอนเงินก่อนนะครับ ผมไม่มีปลายทางนะครับผมนะฮะขอบพระคุณมากครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกออเดอร์ครับขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับหนุ่มโรงงานนะครับผมนะครับ ผมก็จะส่งให้พี่ๆก่อนเที่ยงนะครับนะฮะเวลามีออเดอร์มาผมก็จะส่งก่อนเที่ยงก็จะเป็นช่วงพักเบรกเนาะพักเบรกก่อนเที่ยงผมก็จะเอามาส่งให้นะครับแล้วก็ส่งเลขพัสดุให้นะครับลูกค้าสามารถเลือกคนส่งได้นะครับผมชอบคนส่งไหนคนส่งนี้ไม่เอาไม่ดีเอาคนส่งนี้ดีกว่าบอกได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทุกรายการสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับ ประกันแท้สากลนะครับผมประกันแท้สากลทุกรายการ นะครับผม ยังไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มเลย อย่างนี้ก็น่าอย่างนี้ก็ หลักร้อยนะพี่เล่นกันนะครับผมก็เล่นกันถ้าเราเช่าจากวัดก็ นะครับ200ก็มาแบ่ง300กว่าบาท นะครับถ้าประมูลนะครับบางคนเขานำไปใช้พุทธคุณนะถ้าประมูลในกลุ่มอย่างนี้ก็น่าจะมี300นะครับน่าจะจบที่300อยู่เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นที่2นะใช้บล็อกแรกเลยนะครับ เป็นย้อนยุคใช้บล็อกแรกแล้วก็สร้างเป็นรุ่นที่2พร้อมกล่องอย่างนี้ผมเปิด350 บาทนะพี่ นะครับ เนี่ยสวยมากสร้างปี63นะครับสร้างปี63เหรียญย้อนยุคนะฮะ ถ้ารุ่นหนึ่งก็หลักหมื่นครับ <laughs> รุ่น2 350 บาทนะครับนะฮะ เดี๋ยวบอยส่องปูทีมให้ดูนะครับมีลูกค้าสอบถามมานะบอกเอาเสมาก่อนละกันนะครับบอยเปิด 1,300 นะครับมงคลศิลาฤกษ์ครับประกันแท้สากลครับนะครับเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยมลงยาแดง นะครับเผื่อไปพี่นะครับผม สะสมหรือว่านำไปออกต่ออะไรก็ ราคานะครับต่อรองได้เสมอนะครับยินดีแบ่งปันให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ จมูกดีนะครับโค้ด นะครับลงยาไม่เปิดเลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับนี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับพี่ๆจมูกเป็นสันเลยนะครับปู่ทิม นะหลวงพ่อสาครปลุกเสกนะครับผมนะครับเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับปี37มงคลศิลาฤกษ์ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ นี่ ถ้าใช้มาก็น่าจะประมาณสักหลักร้อยปลายๆนะผมว่าอันนี้คือสมบูรณ์ มาเปิด 1,300 ครับ 1,300 ส่งให้ฟรี นะครับมีบัตรด้วยนะครับนี่ นะครับผมทำงานโรงงาน10ชั่วโมงอ่ะพี่ผมทำงานได้วันละ500นะครับผมมานั่งเทปหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีพี่มาอุดหนุนนะครับผมนะครับองค์ละ100องค์ละ50องค์300สัก 3-4 องค์ก็นะครับ300 400นะบางวันก็400 500แล้วแต่จังหวะนะครับผมก็ภูมิใจแล้วครับผมนะครับผมภูมิใจในอาชีพเสริมที่ไม่ทรยศเรานะครับอาชีพเสริมที่มั่นคง ผมใช้คำว่าอาชีพเสริมที่มั่นคงนะครับสิ่งที่เราจะนำมาแลกคือความจริงใจครับพี่ความจริงใจ นะครับผมแล้วก็พระแท้นะครับความจริงใจที่เรา จะเอามาให้ลูกค้าเอามาให้พี่ๆทุกท่านนะครับความจริงใจที่เราจะลงมานะครับจริงใจมีอะไรเราก็พูดออกไปนะครับตามที่เรารู้ตามที่เรามีความรู้นะครับผมไม่สร้างไม่ make story ขึ้นมาไม่เอาอย่างนั้นผมไม่เอาเลยนะครับ นะครับผมทำงาน10ชั่วโมงแล้ว500พี่ผมนั่งครึ่งชั่วโมงบางวันก็ฟุกๆหน่อยก็ 3-4 องค์ก็ได้แล้วพี่ 300-400แต่บางองค์ผมก็ได้กำไรไม่เยอะนะพี่ 4-50 ผมก็เอาแล้วครับพี่นะครับไม่มีดึงนะครับผมไม่เคยดึงนะครับผมแบ่งหมดเลยนะครับ รายการนี้มงคลศิลาฤกษ์ห่วงเชื่อมเหรียญรูปไข่นะครับนี่ครับสวยๆนะฮะ นี่นะครับผม โค้ดเวลาเราตอกตรงนี้นะพี่โค้ดตอกลงไปเนี่ยนะจะมีสะดุ้งด้านหลังนะ ช่วงนี้เห็นไหม นะครับโค้ด นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูแป๊บนึงนะพี่ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับเป็นโซนที่คัดมาแล้วนะครับ ให้ดูจมูกก่อนละกันนะครับนี่ โค้ดนะครับพี่ดูผิว นี่คือแบบ นี่ฮะฝั่งนี้มีวงเดือนนะครับ ลุงคือลุงแบบทั่วเหรียญเลยนะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ดู ต้องเก็บโซนนี้ครับพี่มงคลศิลาฤกษ์ ด้านหลัง นี่ครับพี่ดู ปี37มงคลศิลาฤกษ์เปิดไว้ 1,300 ครับ ทุนเลยนะครับพี่อันนี้คือทุนเลยนะครับพี่ นะครับผมตั้งใจแบ่งให้ครับพี่ นี่ครับพี่ดูโซนผิว นะครับ ไม่ง่ายนะครับที่เราจะเดินสนามมาเจอโซนนี้ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายนี่ครับ ไม่ง่ายเลยตรงนี้ก็จะสะดุ้ง ของโค้ดที่ตอก ตัดฉีกนะครับ 1,300 บาทส่งฟรีพร้อมบัตร1ใบนะครับ เดี๋ยวรีวิวเป็นกล่องกันแล้วกันนะพี่เนาะ อันนี้เป็นหลวงปู่สุดนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายปี26นะครับนะฮะ หน้ากล่องเป็นปี45นะครับเนื่องจากนำมาเป็น ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สุดในปี45นะครับพระเครื่องสร้างในปี26นะครับสร้างในปี26สมเด็จสาริกาคู่นะครับ นี่ สมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับผิวไม่เปิดไม่แตกไม่หัก นี่ครับ ปี26รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนี่นะครับ600 บาทนะครับเก็บได้ นะครับเก็บได้ครับถ้าไม่มีกล่องก็อยู่ประมาณสัก400นะเราซื้อได้400 500นะครับประมาณนี้ครับถ้ามีกล่องด้วยก็คือถือว่าสมบูรณ์นะครับถ้ามีกล่องก็600กว่าบาท700-800แล้วแต่มุมแล้วแต่มือนะครับไปเรื่อยๆครับไม่มีเพดาน นะครับถ้ามีกล่องนี่คือได้เดิมนะทุกอย่างคือเดิมนะครับถ้ามีแค่พระเปล่าๆก็ นะครับ400 500แล้วแต่มือแล้วแต่มุมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูองค์นี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดนะเป็นเหรียญรูปไข่ลงยาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู200 บาทนะครับ200 บาทส่งฟรี มีเลขโค้ดอะไรเอ่ย1510องค์นี้คือ200 บาทนะครับ องค์นี้เป็นเสมาสักครู่หนึ่งนะครับ612โอ้โห จัดจานมาครับพี่200 บาทครับ เผื่อใครชอบสายหลวงปู่พ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ นี่ใครชอบปู่ทวดว่านจินดามณีนะครับนี่ครับหลวงปู่ทวดว่านจินดามณี ยุทธยานะพี่เนาะ อันนี้ก็200 บาท เลี่ยมขึ้นคอก็ได้นะพี่ๆผมว่านะปู่ทวดก็ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะพี่ออกวัดไหนก็ดีหมดนะครับ ลูกสาวผมก็แขวนปู่ทวด อุ้ยแกะไม่ออก ปู่ทวดดีหมดครับพี่เป็นพระนิรันตรายนะครับ วัดห้วยมงคลวัด พญาสุเรนนะดีหมดนะพี่นี่ ผมว่าผมถือเอาดีกว่าน่าจะง่ายกว่า ไม่ระบุปีนะพี่ปีไหนเนาะไม่มีปี ไม่มีปีบอก200 บาทแล้วกันครับ มีมุมมีอะไรก็สับได้เลยพี่ๆสวนราคาได้ไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเป็นกล่องละ350นะพี่ยกคู่ได้นะครับยกคู่เดี๋ยวมาลดราคาให้ นะครับ เราก็บอกลูกค้าได้เลยว่ากล่องเดิมจากวัดอะไรเงี้ย นะครับถ้าพี่ๆจะนะครับไปเช่าที่วัดก็ได้นะครับผมหรือใครบ้านไกลอะไรเงี้ยอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ไว้ขึ้นคอนี่ก็นำมาแบ่งปันกันบ่อยได้ มีหลายกล่องเหมือนกันนะครับ ใครผ่านไปนะครับก็ไปกราบหลวงปู่ได้นะครับสมุทรสาคร นะครับ อย่างนี้ก็ต่อรองได้นะพี่เอางี้แล้วกันพี่บอแบ่งให้เอา200 บาทพอ200 บาทมี2เหรียญนะครับปี36ออกวัดสะเกตนะครับวัดภูเขาทองนะ หลวงพ่อเงินเหรียญขวัญถุงเศรษฐีเนื้อระฆังเก่า พระผงเจ้าสัวนี่เอา200 บาทได้2เหรียญนะพี่ เอา200 บาทพอนะส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับ200 บาทคือจบนะพี่ ไม่มีมาเสียอะไรเพิ่มเติมอีกนะเนี่ยครับ เนื้อระฆัง ขวัญถุงนี่ใครค้าขายนะพี่ลองดูนะ ปี36นะครับออกวัดสะเกต นะครับวัดภูเขาทอง นี่ครับขอบตัดเดียวกันกับพ่อยึดเลยพี่ดู ตัดฉีก เอา200 บาทครับส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย นะครับ ช่องบอยไม่มีค่าจะส่งสักกระบาท ฟรีหมดนะขอบคุณ FC ทุกท่านครับ นะครับ ชมแก้เหงานะพี่เนาะนะครับผมพี่ๆท่านใดว่างนะครับผมนี่ครับ เข้ามาชมคลิปก่อนได้ครับเพลินๆครับพี่ๆเผื่อมีรายการที่เราถูกใจนะครับนี่ครับนี่ครับเพราะเงิน200 บาทนะครับได้กล่องเดิม นะเผื่อใครชอบนี่ครับ นี่200 บาท นะ มาเรามาเข้าพระหลักของเรา นะครับสมเด็จผงน้ำมันหลวงปู่สุดวัดกาหลงปี25ครับนี่ครับถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับใบหน้าติดนะครับจมูกปากหูสังคติยันนะครับนี่ครับ ให้ปลาร้าหลวงปู่คือชัดมากนะครับ นะครับปี25นะครับสมเด็จผงน้ำมันเนี่ยสร้างที่บ้านเกิดผมเลยครับพี่พนมไพร นี่ครับ นี่ครับช่ำๆเลยพี่ พร้อมเลี่ยมครับองค์นี้ถ้า เลี่ยมนี้ก็ต้องมี200เลยพี่ นะ เลี่ยมยกอย่างนี้ก็ เช่าไปขึ้นคอได้เลยครับไม่ต้องไปเลี่ยมอีกแล้ว นะครับผมเอา750 บาทนะครับ อยากสวนเท่าไหร่ได้เลยครับพี่ครับไม่มีดึงครับผมนะ รายการต่อไปนะครับสมเด็จผงน้ำมันองค์นี้ไม่เลี่ยมครับองค์นี้ไม่เลี่ยม นะครับนี่ครับ ช้ำๆเลยนะครับ คราบฝุ่นคราบอะไรนะคราบแป้งป่ะพี่แป้งลองพิมพ์ยังอยู่เลย ขาวๆเนี่ยน้ำมันฉ่ำๆเลยพี่ สมเด็จผงน้ำมันครับ หาฟอร์มนี้ไม่ง่ายครับพี่ดูนะครับจมูก นะครับจมูกชัดตาคิ้ว ใบหน้าถ้าใบหน้าติดนี่คือสมบูรณ์แล้วครับสมเด็จผงน้ำมัน นะครับยันนะครับตรงสังคติเห็นไหมครับไหปลาร้าขึ้น นะครับสุดยอดแล้วครับพี่ นะครับ วัดโพไซอำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเห็นไหมครับ นี่ปี25นะครับ องค์นี้ขอ700นะครับส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ700 บาทถ้วนๆครับนะครับ เก็บได้ครับผมพระบ้านเกิดผมก็เราก็ต้องเก็บไปแล้วครับพี่นะครับเวลาเราเจอสภาพสวยๆฟอร์มสวยๆเราก็เก็บนะครับมาเรามาดูหันข้างบล็อกรางคู่ครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงปี25เหมือนกัน นะครับเหรียญน้ำเต้านะครับนี่สวยๆนะครับ หัวติ่งนะครับเนี่ยครับ นี่ฟอนต์ องค์นี้มีประหลอดมีลุงขึ้นนะพี่โอ้โห ผมเปิดราคาเดิมนะพี่1,950นะครับ พระสวย นะครับพระสวยครับไม่มีลานเลย นี่ครับรางคู่นะครับ นี่ครับไปดูด้านล่างขอบปิ้นนะครับธรรมชาติ นะครับยันตะก้อบล็อกสายฝนเฉียง นี่ครับขอบปิ้นเล็กน้อยไหมครับ โดยธรรมชาติ นะครับจุดจ่ายตังค์ครับพี่ นะครับพลิกเลย นะครับ หันข้างนะครับนี่ครับตัดฉีกเห็นไหมครับ หรือบางท่านถนัดฝั่งนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับตัดฉีกหรือบางท่านชอบดูตรงนี้ ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ถนัดเราเห็นไหมครับ ตัดฉีกเลยเห็นไหมนี่ นะครับซึ่งดูง่ายนะหันข้างถ้าเรามีพระแท้ดูนะครับศึกษาดู นะครับ หันข้างถ้าไม่ใช่รางคู่ก็น่าจะซื้อกัน1,000 กว่าบาท นะครับถ้าฟอร์มนี้นะถ้าไม่ใช่รางคู่ก็14 15นะครับสวยๆก็คือ1,000 กว่า1,000 บวกลบ 1,200 1,300แล้วแต่มือแล้วแต่มุมนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับผมนะครับถ้าเกิดว่ารางคู่ก็นะพี่ซื้อได้ตั้งแต่ 1,500 ขึ้นไปเลย 3,000 กว่ายังมีเลยนะครับแล้วแต่ความสวยนะครับแล้วแต่ฟอร์มของพระเลยนะครับผมไม่มีเพดานนะครับไม่มีเพดานว่าอาจจะซื้อมาตึงนิดนึงนะพี่ก็เลยเปิดตาม ธรรมชาติไปนะครับผมไม่ได้แบบว่า ดึงมากนะครับผมนะครับ 100-200นะครับประมาณนั้นแหละครับพี่ๆก็ต่อรองมานะครับถ้าเสมอตัวนะเสมอทุนนะครับถ้าไม่ได้ขาดเยอะนะครับ ถ้าพระองค์นี้ไม่สวยนะแต่เป็นรางคู่ถ้าพี่ๆต่อแล้วผมขาดนะครับอย่างนั้นผมให้ได้นะครับถือว่าฟอร์มพระเราซื้อมาแพงเองแต่ว่าพระเราหย่อนแต่องค์นี้คือพระสวยเดิมผิวเดิมมีลุ้งนะครับขอบตัดแดงๆก็คือนะครับผมอาจจะยืนราคาไว้ นะครับ 1,950 เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่เข้าใจนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับเสือกระโจนนะครับเสือกระโจน นะครับหลวงปู่สุดวัดกะหลงหยดน้ำเสือกระโจนปี22ครับนี่ฮะสวยๆ นะครับ จมูกสุดบล็อกครับนี่ครับ ตามกระหนกมีลุ้งนะครับนี่ครับเส้นวิ่งในร่องน้ำเห็นไหมครับ เม็ดไข่ปลาเห็นไหมครับนี่ครับชัดเจนในร่องน้ำลึกๆขวามือเห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งในร่องน้ำเห็นไหมครับ มีเม็ดไข่ปลาเห็นไหมครับ นะครับตามกระหนกคมๆมีลุ้งเห็นไหมครับมีมิตินะ ไม่อ้วนไม่ทื่อไม่เบลอนะครับเห็นไหมครับลายเสือ นะครับโค้ด จีวร ฟอนต์นะครับโอ้สวยจัง นี่ฮะ นะครับสวยนะพี่องค์นี้คือสมบูรณ์มากนะครับ นะครับตามภาษาพระเขาเรียกสมบูรณ์ครับพระสมบูรณ์สวยเดิม สวยเดิมไม่ต้องแต่งเติมอะไร นะครับ ด้านหลังยันตะก้อนะครับคมๆ1,450 บาทนะครับ สวยอะ <laughs> ดูรวมแล้วมีเสน่ห์ครับพี่นะครับผม เกิดเราไปเจอนะเราดูขอบตัดเลยนะครับหน้าหลังโอเคนะครับตามที่เราศึกษามาละนะครับพลิกเลยนะครับพลิกอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือส่วนตัวผมจะดูตรงนี้ครับ จริงๆเราดูทั่วเหรียญได้เลยครับถ้าพระไม่อยู่ในเลี่ยมครับพี่ เราจะพลิกดูตรงไหนก็ได้นะ ครับดูบ่อยๆครับพี่บางทีเราชินแล้วเราก็จะง่ายละทีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้บัตรไปด้วยนะครับพี่ๆจะได้สบายใจด้วย นะครับคืออย่างนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะ พระอาจารย์พยนต์ปลุกเสกนะพี่ปี นะครับบางท่านก็ตีเป็นปี34นะครับบางท่านก็33ต้นๆนี่แหละครับผมนะครับผมเห็นในกลุ่มเขาขายเป็นเนื้ออัปปาก้ามีเงินมีอัปปาก้ามี อะไรบ้างอะตะกั่วมี เยอะอะพี่มีกระไหลมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีกระไหลเงินแต่อันนี้คือทองแดงแล้วทองแดงแบบจ๋าๆเลยนะครับผมก็เปิด350 บาทนะครับ350 บาท นะครับปี3กว่าผมว่าน่าเก็บนะพี่ ไม่ทันหลวงปู่สุดนะครับแต่ว่าเป็นพระอาจารย์พยนต์นะครับหลวงพ่อพยนต์จัดสร้างนะครับเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับปี3กว่าเก็บได้เลยนะพี่ ผมเห็นในกลุ่มเขาขายกันไงพี่300กว่า300กว่ามีนะพี่มีคนเช่าบางคนเขา เรียกว่าพี่ๆบางท่านก็คือตามงบอ่ะพี่อยากได้เหรียญหลวงปู่ขึ้นคอศรัทธาหลวงปู่เนี่ยอยากได้ตังค์แต่ว่าสมมติว่ามีตังค์แค่300อย่างเงี้ยพี่เราอาจจะเล่นแบบสากลไม่ได้นะครับผมเราอาจจะเช่าองค์นี้ก็ได้350 บาทน้องบอย300ได้ไหมอันนี้ผมสมมุตินะต่อรองมาครับ ได้เลยครับพี่ผมไม่เคยดึงนะครับผมไม่เคยดึงผมให้หมดนะครับนี่อย่างนี้นะครับเราซื้อไปใช้นะครับเราซื้อไปใช้ นะครับอันนี้คือแท้จากวัดไหมครับแท้เดิมจากวัดเลยนะครับ อันนี้ผมเช่ามาจากวัดนะพี่นะข้างบนก็เหมือนกันนะผมไปกราบหลวงปู่ตอนสงกรานต์นะผมก็เช่ามานะครับให้กับพี่ FC ที่นะครับอยากได้วัตถุมงคลหลวงปู่ใช้พุทธคุณนะครับ ก็ลองดูนะครับพี่ๆอันนี้ผมเอา350 บาทส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อ่ะองค์ที่2นะครับผิวผมถือว่ายังโอเคนะพี่ผิวโอเคมาก นะครับสแตมเล็กนะบางท่านก็เรียกกรอบรูปเล็กแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ พี่ดูองค์นี้มีลุงนะครับ นี่ครับ350 บาทพี่ ยกคู่700เอาอย่างนี้พี่ยกคู่นะผมเอา550 บาท ประหยัดไปได้อีก200นะครับยกคู่นะครับนี่ครับให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกให้ คนในครอบครัวเราเลี่ยมขึ้นคอได้เลย นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับนี่สวยด้วยนะครับ นะพี่ๆลองคิดดูนะถ้าเราเลี่ยมกันน้ำใช่ไหม เลี่ยมกันน้ำอ่ะนะครับแล้วก็ ด้วยพระเขาด้วยพระแวววาวอย่างเงี้ย ผมว่าสวยนะ ผมว่าสวยครับพี่นะครับแล้วก็มียันตะกร้อหลวงปู่ด้านหลังครับก็เหมือนมีหลวงปู่ไปกับเราด้วยครับพี่นะครับเป็นยันประจำตัวหลวงปู่สุดนะครับ นะเดินทางไปไหนมาไหนครับพี่ก็อธิษฐานนะบอกหลวงปู่ครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเสือตัวละ350 บาท นะครับเสือพร้อมกล่องนะครับเดิมๆจากวัดด้านหลังมีตะกร้อ นะครับอันนี้คือกล่องเดิมจากวัดต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ สวัสดีพี่ท่านครับผมอ่ะเรามาดูปู่ทวดครับ นะครับพ่อเกษมก็น่าเก็บนะพี่สิริมงคลนี่คือสวยเดิมนะครับสวยแบบไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยครับพี่นะครับสวยแบบ โอ้โหเก็บดีมาก หลวงปู่ทวดรศ200ครับนะฮะจัดสร้างในปี25ครับ จัดสร้างในปี2525นะครับนี่ นะครับองค์นี้องค์ไม่ใหญ่นะพี่นะอย่างนี้เลี่ยมพลาสติกเลี่ยมกันน้ำให้ลูกให้คนในครอบครัวใช้พุทธคุณก็ได้ ออกวัดช้างให้ครับพิธีใหญ่นะพี่ พิธีใหญ่นะครับนี่ฮะ600 บาทครับผม นี่ครับ600 บาทครับรศ200ครับหลวงปู่ทวดออกวัดช้างให้ นะครับประกันแท้ครับ รายการต่อไปพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องครับนี่ครับสุพรรณบุรีนะครับพ่อโก๊ะขาไปนะครับประกันแท้นะครับประกันแท้เดิมแท้ทันนะครับหลวงพ่อโก๊ะนะครับนะครับโดยพี่สมนึกนะครับนี่ครับจมูกคือโด่งเป็นสันเลยนะครับนี่ครับ นะครับปี34นี่ครับแท้ทันนะครับ ประกันแท้เดิมนะครับ ประกันแท้เดิมผิวเดิมสวยๆปี34นะเอา400 บาทพอครับผม400 บาท องค์นี้อยู่นานมากผมได้มา2องค์ปิดองค์หนึ่ง นะครับปิดองค์หนึ่งประกันแท้ครับพี่ นะครับก็น่าจะ300-400ราคานะครับก็สวยๆหน่อยก็อาจจะ400-500แล้วแต่มือแล้วแต่มุมนะครับปะโกะ วัดกันความสวยอย่างเดียวครับพี่ นะครับซื้อเข้าเนี่ยเอาเป็นว่าสตาร์ทเนี่ย300ต้องมีครับฟอร์มนี้นะครับต้องมี300นะครับผมเปิด400 บาทครับส่งให้ฟรีครับผมส่งให้ฟรีนะ รายการต่อไปครับสิริมงคลเนี่ยฮะแต่ว่าแบ่งปันให้นะพี่นะเหรียญละ500 บาทนะครับ ถ้าไม่วิ่งวังก็น่าจะมีสัก400แหละต่ำๆนะสิริมงคล ปี36นี่ครับพี่ดู ขอบกระหนกนี้มีลุงเห็นไหมครับ ปี36แท้และทันนะครับ เนี่ยพี่ดู เดี๋ยวผมให้ดูขอบตัดเลยพี่ดูขอบตัดนะ แดงแป๊ดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังนี่ครับพี่ดู โอ้โห500 บาทครับส่งให้ฟรีครับยกคู่ได้พี่น้องเหลือแค่2เหรียญเองนะครับเหลือ2เหรียญเอง นะครับน้องเอา900ถ้วนครับ นี่900ถ้วนครับส่งให้ฟรีนะครับนี่ จมูกไม่โดนเลยครับพี่คือสวยเลย วิบวับมากครับพี่นี่ดู นะครับนี่ ขอบตัดแดงๆเห็นไหม นี่อ่ะพี่ ไม่ต้องไปเถียงกับใครเลยอ่ะ นะครับ สวยเดิมครับพี่ คู่ละ900 บาทครับตกองค์ละ450 บาท ถือว่าราคายังเบานะพี่นะไปเปิดสัก600ผมว่าสบายสบายครับพี่พระเราสวยครับพี่เราเบ่งได้นะพระสวยเราเบ่งได้นะครับ แต่การต่อไปครับผมขึ้นบ้านใหม่ หลวงพ่อเกษมรูปไข่ครับขึ้นบ้านใหม่แท้และทันครับปี33นะครับนี่ จมูกดีมากนะครับนี่ครับ มีรุ้งมีประหลอดนะครับนี่ นี่ครับ มีลุงด้วยนะพี่ตรงนี้ เก็บได้นะครับหรือเราจะขึ้นคอก็ได้นะ ปี33อีกองค์หนึ่งนะครับ โอ้องค์นี้ก็สวยอยู่นะโอ้ด้านหลังก็ดีเลยครับพี่ นี่ฮะด้านหลัง วิบวับ450ครับ450 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับอันนี้คือเหรียญ ออกวัดลาดบพิตรนะครับนี่ครับใครอยากได้ พี่ดูผิวก่อนผมไม่ต้องลงกล้องได้ไหมดู นะครับ ดูครับพี่ปี38วัดลาดบพิตรครับเหรียญเปิดพระมิ่งขวัญ โอ้โหพี่ดู พูดถึงนะเช่าไปส่องดูนี่ก็ ประทับใจมากนะพี่100 เดียวครับพี่ ส่งฟรีครับนะ ต่อไปครับต่อไปอันนี้เหรียญสมโภชช้างเผือกนะครับ3 เชือก ผิวเดิม ปี21นะครับด้านหน้าเป็นในหลวงร.9แล้วก็พระราชินีนะครับ อันนี้เอา200แล้วกันพี่ ผมได้มาตอนไหนเนาะน่าจะ 3-4 เดือนที่แล้วปะก่อนปีใหม่มั้งพี่หรือหลังปีใหม่หรือปีใหม่นี่แหละผมได้มาแบบลุงๆเลยแบ่งไป แบ่งให้เฮียไปลุงแบบ สวยมากนะครับแล้วแต่จังหวะเหมือนกันเนาะนี่แล้วแต่จังหวะที่เราจะเจอบ้างนะ อุ้ยพ่อแดงนะครับอาร์มใหญ่พ่อแดงนะครับวัดเขาพระอินทร์ อย่างนี้ก็เดิมๆนะครับจมูกโอเคนะมีคราบฝุ่นคราบ หิ้งคราบเดิมนะครับนี่ อย่างนี้ผมเอา350 บาท อย่างนี้ผมว่าไปต่อได้นะพี่นะครับไปต่อได้อีกเยอะๆนะ350 บาทผมมีคู่หนึ่ง ก็700เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ ยกคู่ไปเลย550 บาทนะครับ550 บาท นะพี่ๆเหลืออีกเกือบ200เลยนะครับ อย่างนี้นะไปเปิดสัก35สบายๆเลยครับพี่ นี่ เบอร์ขอ3เบอร์ขอ550 บาท นะครับเท่ากับพระ500นะเหรียญละ250เบอร์ขอค่าส่งนะพี่ จมูกดีมากขอค่าส่งแล้วกันครับพี่ นะ550 บาทไปต่อได้เชื่อผม รายการต่อไปพ่อเปิ่นครับอย่างนี้ก็เก็บได้นะพี่อย่างเงี้ยนะครับ ใครมองหาพระเครื่องไว้ใช้พุทธคุณนะพี่หรือว่าเก็บเนี่ยพ่อเปิ่นนะครับนี่ นะครับเดินทางเนี่ยพี่ เดินทางก็น่ามี ติดตัวติดรถติดลาไว้ก็ดีนะพี่พ่อเปิ่น แคล้วคลาดนะครับนี่ ด้านหลังก็คือสวยเลยนะครับนี่ ปี35แท้และทันครับประกันแท้ครับแท้และทันหลวงพ่อเปิ่นนะครับออกนอกวัดนะครับ ไม่เป็นไรพี่เราไม่ได้ซีเรียส ในวัดนอกวัดขอให้เป็นผ่านพิธีปลุกเสกแท้และทันหลวงพ่อก็เก็บเลยนะครับ เรารู้ที่มาของพระเราก็โอเคแล้วพี่ พ่อยิดแท้ทันนะคะพ่อยิดส่งน้ำนะครับส่งน้ำพ่อยิดวัด อะไรนะ วัดหนองจอกโอ้โหจมูกเป็นสันเลยพ่อยิด สวยจริงปี37ส่งน้ำ มี2เหรียญครับพี่ ขอเปิดเหรียญละ350 บาทครับเหมือนกันครับพี่ นะครับคู่ละ55นะนี่ ผมว่าไม่ได้โอเวอร์นะราคานี้น่าจะ เป็นราคาที่ไปต่อได้อีกนะผมก็ตั้งใจลดให้เฉยๆนะครับพี่ นะครับจริงๆกำไรก็ไม่แทบจะไม่ได้ละ50 บาทมั้งพี่ นะครับกำไร นะประมาณ50 บาทไม่น่าข้ามร้อย นะครับ เผื่อใครชอบนะครับผมก็ชุดแบ่งปันข้างบนก็มีนะครับเผื่อใครชอบนะครับพ่อคูณก็มีพ่อคูณก็200 บาทนะพร้อมกล่อง ปี38นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่สนใจรายการไหนสอบถามหาน้องได้นะทักมาถามได้ครับต่อรองได้หมดเลยนะครับผมค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผมนอนหลับฝันดีนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับพบกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ